สวัสดีครับ ผมบูน Sales Engineer จากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ คราวนี้นะครับผมมาอัดอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบแล้วเสียงหายไปนะครับก็วิดีโออาจจะยาวนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จะมาลองนะฮะทำในส่วนของ Operation Streamline นะฮะ แล้วก็อาจจะมีเปรียบเทียบกับ Operation ที่เป็น Guiding Curve ด้วยนะครับ Operation Streamline นะครับ มันจะมีความพิเศษสำหรับนะครับพวกงานแม่พิมพ์นะครับ งานกัดร่องต่างๆ งานกัดพื้นที่ boundary ที่เป็น tangent นะครับ smooth ต่างๆเนาะ นะครับ มันจะมี pattern ที่ zigzag flow ไปตามรูปร่างได้ รักษาขอบ parting line นะครับ pattern ที่เป็น spiral นะฮะ นะครับ เรามาเริ่มทำกัน นะครับ ผมเริ่มไปที่ create operation นะฮะ ตัว streamline นะครับ ก็จะเป็น operation นี้เลยนะครับ อยู่ใน mill contour นะฮะ ผมเลือกไปที่ streamline นะครับ เลือกโปรแกรม เลือก tool ที่เป็น ball นะครับ geometry เป็น workpiece แล้วก็ stock เป็น finish นะฮะ step ต่อมานะครับ ผมทำการเลือกผิว surface นะครับ ผมเลือกผิวที่เป็น tangent face นะครับ เลือกไปทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะได้ผิวทั้งหมดนะครับ โอเค step ต่อมานะครับ ผมก็ไปที่นะครับในส่วนของตัว Drive Method นะครับ ผมเลือก Edit นะครับ โดยปกตินะครับ ถ้าเกิดผิว Surface นะครับ Cut Area ที่เราเลือกนะฮะ มันมีมุมนะครับ มันมีมุมเนี้ย ตัว นะครับ ตัว Streamline Drive Method นะครับ จะเลือกนะครับ ตัวเส้น Curve นะครับของ Flow นะครับ ของ Flow ตรงนี้เนาะ นะครับ ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ทั้ง Flow 1 แล้วก็ Flow 2 นะครับ หัวลูกศรชี้ไปทางเดียวกันนะฮะ คราวนี้ในส่วนของ cross นะครับ cross ก็เช่นกันนะครับ ตัวโปรแกรมเลือก cross 1กับ cross 2ให้นะครับ จริงๆแล้ว cross นะครับมีมากกว่านี้ก็ดีนะครับ ผมไฮไลท์ที่ cross 1นะฮะ ผมเลือก add new set นะครับ เพื่อที่จะ add cross 2นะครับหัวลูกศรชี้ลงทางเดียวกันเนาะนะฮะ add cross 3นะครับ แล้วก็ add cross 4นะฮะ add cross 4นะครับ อันที่ 5 ก็จะถูกเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ step ต่อมา pattern นะครับ ผมใช้เป็นแบบ zigzag นะครับ สมมุติว่าผมต้องการสัก 50 เส้น toolpath ในร่องนี้นะครับ ผมเลือกนะฮะในส่วนของ preview นะฮะ นะครับพอเราเลือก preview เราจะเห็นนะครับในส่วนของนะฮะตัวเส้นนะครับ drive method นะฮะเส้นสีส้มนี้ยังไม่ใช่เส้น toolpath นะครับ เป็นเส้น drive method นะฮะเป็นไกด์ในการเดินของตัว tool นะฮะไกด์ในการเดินของตัว tool นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้พอเราออกมาเสร็จนะครับ ก็คือเรื่อง projection vector นะครับ projection vector ก็คือการกำหนดทิศทางการ project เส้นสีส้มเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ลงบนผิว cut area นะครับ ลงบนผิว cut area นะครับ เรื่องทิศทางค่อนข้างจะมีผลเยอะนะครับ ผมลองกด generate ให้ทุกคนดูก่อน นะครับโดยปกติถ้าเกิด gen มาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือนะครับมันจะมีบางจุดที่นะครับตกถากนะฮะตกถากๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ คือของเดิมเนี่ยนะครับทิศทาง projection area เนี่ยนะครับเรา projection vector นะครับเราเลือกเป็น tool axis ก็คือตามแนวแกน Z นะครับคล้ายๆกับเรา project curve นะครับถ้าเกิดเรา project curve เนี่ยตามแนวแกน Z ในผนังชันๆเนี่ยมีโอกาสที่เส้นนะครับจะตกแบบถากๆได้นะครับ คราวนี้นะครับผมลองเปลี่ยนเป็นนะฮะ away from line นะครับ away from line ก็คือกระจายตัวออกนะครับรอบตัวของเส้น curve ที่เราเลือกนะครับ line ก็คือเส้น curve เส้นตรงนะฮะ ในตัวชิ้นงานของผมมีเส้น curve อยู่เส้นหนึ่งนะครับก็คือเส้นนี้นะครับ จุดนะครับก็จุดเดียวกับนะครับบนเส้นเลยนะครับ คำว่า away from line นะครับดูให้ชัดเจนมากขึ้นก็คือนะฮะการกระจายตัวนะฮะผมมีทำรูปเตรียมไว้นะฮะก็คือการกระจายตัวนะครับรอบนะฮะรอบเส้นที่ผมเลือกเนี่ยนะฮะกระจายนะฮะรอบตัวเลยนะฮะเพื่อที่จะ project เส้นสีส้มเนี่ยนะครับลงบนผนังนะฮะ นะครับคราวนี้ผมโอเคนะครับ generate ใหม่ ผลลัพธ์นะครับจะแตกต่างนะฮะจะแตกต่างนะครับก็คือจะไม่มีการตกถากละ แต่นะครับ ถ้าเกิดผมเลือกนะฮะ track ตัว toolpath ไปให้ทุกคนดูเนี่ยจะมีเส้น toolpath อยู่เส้นหนึ่งเดินบริเวณริมด้านบน นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต้องการให้มันเดินริมด้านบนอย่างนี้เพราะว่านะครับถ้าเกิดเป็นงานแม่พิมพ์อาจจะไปลบขอบ parting line เลยนะฮะ คราวนี้มีส่วนที่เราจะต้องปรับเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือตัวที่เป็นนะครับใน Drive Method นะครับผมเลือกนะฮะจากของเดิม Tool Position เนี่ยนะครับเป็น on เปลี่ยนเป็น Tanto นะครับจาก on เปลี่ยนเป็น Tanto นะครับแล้วก็โอเค นะครับผม generate ใหม่ นะครับเส้น toolpath จุดเริ่มต้นจะดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ผมไป track นะครับตำแหน่ง toolpath ที่ต้องการนะฮะมันจะได้จุด tangent พอดีนะครับได้จุด tangent พอดีเลยนะฮะอันนี้รูปแบบแรกนะครับ ผมมีชิ้นงานชิ้นที่2นะครับอยากให้ทุกคนดูตามนะฮะก็คือ ถ้าเกิดเป็นนะครับ boundary ที่เป็น smooth หรือ boundary ทรงกลมอย่างนี้นะครับเราจะใช้ pattern ที่เป็นนะครับ spiral นะครับ ผมเลือก create operation นะครับ streamline เหมือนเดิมนะครับ tool ใช้เป็นบอล8นะครับ workpiece finish นะครับโอเค คราวนี้นะครับผมทำการเลือกผิวนะครับเลือกผิวตัวชิ้นงาน นะครับผมลากครอบแบบวงกลมนะฮะโอเค คราวนี้นะครับชิ้นนี้จะต่างจากชิ้นแรกนิดนึงชิ้นแรกนะครับเราเป็นผิวที่มีขอบเหลี่ยมนะฮะแต่ชิ้นนี้นะครับ cut area ของเราเนี่ยขอบเรา tangent นะครับ smooth นะครับเมื่อผมคลิกไปที่นะครับตัว Drive Method ความแตกต่างจะเกิดขึ้นนิดนึงก็คือ นะครับทั้ง flow ทั้ง cross เนี่ยจะยังไม่ถูกเลือกเลย คราวนี้เราต้องเลือกเองนะฮะ ผมเลือกนะฮะถ้าเกิดเป็น pattern ที่เป็นโทษทีนะครับเป็น cut area ที่ smooth เนี่ยผมแนะนำว่านะครับเราเลือกเฉพาะ flow อย่างเดียวนะฮะ ผมเลือกขอบบนก่อนนะฮะ ต่อมานะครับผมเลือก add new set ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ add นะครับอันต่อมาก็คือ point เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเลือกได้ point ได้ด้วยนะครับ เราสามารถดูจาก selection filter ตรงนี้ได้ว่านะครับตัวโปรแกรมเนี้ยนะครับสามารถเลือก geometry อะไรได้บ้างนะครับในแต่ละนะครับ selection ที่เกิดขึ้นนะฮะ ผมเลือกไปที่ point นะฮะ ส่วน cross นะครับไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้นะครับหลักการเดียวกับการขึ้น surface เลยนะฮะ pattern นะครับผมเลือกเป็น spiral นะครับ ผมบอกว่าผมเอา50เส้นเหมือนกันนะครับ ผมเลือก preview นะฮะ preview ขึ้นมา ผมลองผ่าครึ่งนะครับให้ทุกคนดูนะครับผ่าครึ่งให้ทุกคนดู นะครับได้ method ของผมเนี่ยนะครับก็นะครับถูกสร้างขึ้นมาเป็นแบบทรงกรวยนะฮะ ถามว่าใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้แหละนะครับแต่ถ้าเกิดดีกว่านี้เนี่ย ถ้าเกิดได้เป็นทรงครึ่งวงกลมก็จะดีกว่านะฮะแต่ว่าอันนี้ก็พอใช้งานได้นะฮะ pattern สีส้มของผมเนาะเป็น drive method หน้าที่เราต่อมาก็คือการ project เส้นสีส้มลงบนผิวชิ้นงาน นะครับ ถ้าเกิดผมกด generate เลยนะครับให้ดูผลลัพธ์ก่อนว่า มันจะตกถากๆนะฮะตกถากๆนะครับถากแบบเห็นชัดเจนเลยนะครับถากแบบนี้ นะครับผมเปลี่ยนนะครับในเรื่องของ projection vector นะครับเป็น away from point นะครับ away from point ก็คือ ชี้ออกจาก point ที่ผมกำหนดนะครับรอบทิศทางนะครับรอบทิศทางเลยก็คือผมใช้ point กึ่งกลางนะฮะตัวหลุมตัวนี้เลย นะครับ นะครับผม generate ใหม่นะครับอัปเดตนะครับอัปเดต นะครับหลังจากเสร็จแล้วก็จะมีการปรับนะครับบางส่วนเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็จะนะครับ pattern ก็จะดูดีขึ้นละนะครับไม่ตกถากแบบอันก่อนหน้านี้นะครับไม่ตกถากแบบอันก่อนหน้านี้ นะครับ นะครับ pattern ที่เป็น spiral คราวนี้นะครับผมก็คงจะต้องปรับนะครับตำแหน่งนะครับสัมผัสของ tool นะครับช่วยก็คือผมไปที่ Drive Method นะครับ ของเดิมนะครับที่เป็น on เนี่ยผมก็เปลี่ยนเป็น Tanto นะครับ Tanto มันจะเอฟเฟกบางอย่างกับตัวเส้น toolpath นะครับ เอฟเฟกในส่วนของการลดจุดเข้าตรงนี้นะครับตัดบางส่วนออกแล้วก็นะครับมาเพิ่มพื้นที่บริเวณตรงนี้มากขึ้นนะครับผมลอง generate ใหม่ นะครับ generate เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับมาลองดูว่านะครับมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งนะครับก็คือในส่วนของเส้นนะครับบริเวณตรงนี้นะครับมีเกินนะฮะเกินขึ้นมาแล้วก็นะครับตำแหน่งจุดเริ่มต้นก็ยังไม่ได้อย่างใจทีเดียวนะครับถ้าเกิดผมลอง track ตัวเส้น toolpath ให้ทุกคนดูนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับก็ยังไม่ได้อย่างใจทีเดียวนะฮะบางทีเดี๋ยวอาจจะไปลบคมนะฮะขอบ parting line เรา คราวนี้นะครับมีเทคนิคก็คือนะครับใน Drive Method เองเนี่ยนะครับยังมีตัวช่วยอีกนะครับแต่ว่าต้องใช้วิธีการกะประมาณนะฮะ ผมไปในนะครับในกลุ่ม Trim Extend นะครับ ผมปรับนะครับ Start นะครับ Start Step เนี่ยนะครับเริ่มต้นที่สักประมาณนะฮะ 3% นะครับ 3% จบที่สักประมาณนะครับ 97% นะฮะ 97% นะครับ อาจจะตรงนี้มากขึ้นอีกนิดนึงสัก 5% นะครับแล้วดูผลลัพธ์ก่อนนะครับ คือจริงๆแล้วเรากด preview เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นตรงจุดเริ่มต้นเนี่ยหายไปบางส่วนนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ยังมีเกินเนาะนะครับผมเหลือ 96 นะฮะ 96 พอ นะครับอัปเดตใหม่นะครับก็ยังเกินนะครับ 95 อาจจะต้องไล่สักนิดหนึ่งนะครับผม 94.5 นะครับอันนี้เป็นการไล่แบบนะครับแมนนวลเลยนะครับก็คือวงเนี้ยโอเคละนะครับมีขมดนะครับเลยเป็นนิดหนึ่งนะครับครั้งนี้น่าจะได้ละนะครับ 94.4 แล้วกันนะฮะโอเค โอเค นะครับผม generate ใหม่นะครับ generate ใหม่ นะครับอันนี้ก็จะนะฮะ ได้ในตำแหน่งที่เรา ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับนะครับสิ่งที่เราอยากได้ละนะครับถ้าเกิดผมลองนะฮะแท็กตัว toolpath ดูเนาะนะครับหรืออาจจะต้องปรับเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้ นะครับ คราวนี้นะครับมีข้อเปรียบเทียบนะครับให้เพื่อนๆทุกคนดูก็คือนะฮะ มันมีอีก operation หนึ่งนะครับถ้าเกิดใครใช้นะครับ NX บนเวอร์ชันที่เป็น นะครับ 12.0.2 ขึ้นมานะครับวิธีการดูก็คือการเข้าไปที่เมนู Help About NX นะครับ เวอร์ชันตัวนี้ครับนะครับ 12.0.2 นะฮะ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เปลี่ยนมากที่สุดของตัว CAM เลยนะฮะ มีการเพิ่ม operation ใหม่ๆนะครับลงมาเยอะเลยนะฮะ นะครับผมเลือกไปที่นะครับในส่วนของ Create Operation นะครับ Operation ใหม่ที่ผมพูดถึงก็คือตัว Fix นะครับ Fix Axis Guiding Curve นะฮะผมใช้ทุกอย่างเหมือนกันนะฮะ ต่อมานะครับผมเลือกตำแหน่งในการกัดนะครับเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมเลย วิธี การใช้แบบนี้นะครับสิ่งที่มันง่ายกว่าก็คือนะครับผมเลือกกำหนด Drive Method เนาะนะครับเป็น Mopping นะครับผมเลือกตัวเส้น Boundary นะครับ Add New Set Point นะครับผมก็ใช้เป็นแบบ number นะครับ50เส้นเหมือนกัน คือมันง่ายกว่าตรงที่ไม่ต้องไปเลือก tool position นะครับไม่ต้องไปกำหนดนะครับในส่วนของ ตำแหน่งนะครับ Trim Extend ต่างๆนะครับโอเค ขออนุญาตเปลี่ยนอีกนิดหนึ่งก็คือตัว pattern นะครับเป็นแบบ spiral helical นะครับ helical นะครับแล้วผมก็นะครับไม่ต้องมีในเรื่องของ projection vector ด้วยนะครับ generate เลย นะครับ generate เรียบร้อยแล้วนะครับ pattern ก็จะได้แบบ spiral นะครับ ง่ายกว่าแต่นะครับ คุณภาพของเส้น toolpath อาจจะสู้นะครับ streamline ไม่ได้นะฮะคุณภาพเส้น toolpath นะครับ ง่ายต่อการสร้างแต่คุณภาพอาจจะสู้ streamline ไม่ได้นะครับ จริงๆ คุณภาพมันก็จะมีตัว smoothing ให้เราปรับช่วยนะครับ บางส่วนอีกนิดหนึ่งนะครับ ตัว path smoothing ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้กลับมาที่ part เดิมนะครับ ว่าตัวนะฮะ Guiding curve สามารถนะฮะ create ได้ยังไงได้บ้างนะครับ ผมใช้ Guiding curve นะครับ tool เป็นบอล10เหมือนเดิมนะครับ โอเค step ต่อมาผมเลือกผิวนะครับในการกัดนะครับเป็น tangent face นะครับ step ต่อมาผมเลือกนะครับ drive method นะครับ drive method เนี่ยผมใช้เป็นแบบนะฮะ pattern type เป็นแบบ mopping นะครับกำหนดเส้นไกด์เส้นที่ 1 add new set เส้นที่ 2 แค่นี้เองนะครับ เดินเป็นแบบ zigzag 50 เส้น นะครับ 50 เส้นนะครับ โอเค นะครับ แล้วผมก็ไม่ต้องกำหนด projection vector เลยนะครับ generate นะครับ ไม่ต้องไปกำหนด tool position ใหม่ด้วยนะครับ ตัว mopping นะครับออกมาแทนในส่วนของตัว streamline นะฮะ ถ้าเกิดใครลอง track ตัวเส้น toolpath ดูเนาะ นะครับตำแหน่งตัวเส้น toolpath เนี่ยนะครับ มันจะนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เป็น tanto เลยนะฮะ ครับ อันนี้นะครับก็เป็นนะฮะ operation ที่แนะนำใหม่นะครับ ทั้งตัว Streamline แล้วก็Streamline เป็นของเก่านะครับ ส่วน Mopping เป็นของใหม่นะครับ ลองเปรียบเทียบกันให้ดูด้วยนะฮะ